ทุกครั้งที่เอพูดออกมาในหลาย ๆ ประเด็นเนี่ย เป็นชื่อบทเพลงเกสโนวาไปหมด
เพลง
เลิกที่ไม่เลิก move on ที่ไม่ move เข้าใจปะ ไม่รักที่รักมากอยู่ ไม่อยากมาหาแต่ say yes ตลอด คอมเมนต์นี้เรื่องเอฟังให้ดีนะ พิธีกรสามคนกับผู้ฟังเกือบ เจ็ดพัน กำลังจะเป็นหมา เอฟังให้ดี
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ฮัลโหลค่ะคุณเอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องราวของคุณเอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เจอแฟนในแอปหาคู่ค่ะ
แล้วมันมีปัญหาอะไร
แรกๆคือก็ดีดีมาก ดีจนแบบแม่เราเห็นแม่เราก็เชื่อว่าเขาดีอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือ
จนหนูได้ย้ายมาอยู่กับเขาเกือบเดือนที่คุยกัน แล้วก็มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ด้วยความบังเอิญหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังๆปุ๊บคือเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อก่อนคือถ่ายรูปคู่ลง story หลังๆคือไม่มีเลย เมื่อก่อนพาไปเที่ยว พาไปซื้อของไปทำงานก็คือแบบพาไปด้วยเพราะเขาเป็นเซลล์ แต่ว่าคำว่ารักนี่ไม่เคยบอกนะคะ
เจอกันกี่วัน move in คะ
คุยกันวันหนึ่งปุ๊บเจอกันเลย คือเขามาส่งข้าวตอนตีหนึ่ง
อ่ะเจอกันเลยปุ๊บ จากนั้นก็คุยกันไปสักพักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันถูกไหม
ใช่
เขาได้ชวนเราไปหรือเราเชิญตัวเองเข้าไปอยู่
เขาชวนค่ะ
โอเค
แบบประมาณว่าหนูบอกว่าเออหนูย้ายมา แล้วเขาบอกว่าอืมถ้าไม่มีที่อยู่อยู่กับพี่ก่อนก็ได้นะ อะไรเงี้ย
อ่ะโอเค แล้วหลังจาก move in ไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันนานแค่ไหนนะคะ
รวมถึงตอนนี้ด้วยก็สี่เดือนเต็มแล้วค่ะ
แล้วก็พฤติกรรมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปตามนั้น
ยังไม่ท้องใช่ไหมคะ
ยังค่ะพี่ไม่ค่อย
ท้อง
ป้องกันไหม
มีอะไรกันเลย
อะไรนะคะ
ฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรกันเลย
ไม่ไม่ค่อยมีแต่ก็มีไงไม่ค่อยมี
ไม่ค่อย
ใช่
แต่ก็มี
แล้วทุกครั้งที่มีป้องกันไหมเอ่ย
ก็มีบ้างไม่มีบ้างค่ะ
อ่าหรือเขาเปลี่ยนไปเพราะเราหรือเปล่า
ปล่อย หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไร แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเขามาบอกหนูว่าแบบไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น
แล้ว อ่า
คือตอนเนี้ยนะคะ หนูบอกก่อนว่าตอนเนี้ยคือเราเลิกกันแล้ว
อ้าว
อ๋อ
อ่า เลิกกันแล้ว แต่หนูอ่ะยังไม่มีที่ไป
แล้วยังไงให้กูหาที่ไปให้
เขาก็บอกว่าก็ต้องรีบ ก็ต้องรีบ ก็ต้องรีบอยู่กับเขาก่อน
เออแล้วคำถามที่จะถามพวกพี่คือ
หนูอยากจะถามพี่ว่าการกระทำแบบที่หนูกำลังจะพูดเนี่ย คือเขาต้องการอะไร หนูตามเขาไม่ได้นะคะ แต่เขาสามารถตามหนูได้ วิดีโอคอลอยู่ไหนกับใครทำอะไร หนูไม่รับก็คือแบบจะมีการประชดประชัน ว่าแบบอยู่กับเขาหรอ อยู่กับคนใหม่หรอ
ผู้ชายนี่อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามสิบค่ะ
และเออายุเท่าไหร่
หนูยี่สิบสาม
โอ้ย
โอ้
อืม คือก่อนหน้านี้คบกันนะ เขาบอกหนูว่าพี่อะอยากหาแฟนที่แบบอายุน้อยกว่า ประมาณหนูเนี่ยแหละเจ็ดแปดปี เพราะว่าผู้หญิงอะความคิดผู้หญิงอะมันจะ สูงกว่าผู้ชายในวัยเดียวกัน
อื
หืม
อ่ะเขาดูเขาพูดเขาดูพูดแบบมีหลักการปะ
ม ไม่อะกูฟังดูก็รู้ว่าหลอก
อ่า เอาเหรอ
ผู้หญิงวัยนี้กำลังงี่เง่าเลย
จริงเหรอหนูเชื่อไงหนูจะเชื่อ
ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์เธอ กว่าฉลาด กว่าที่เราจะลุกขึ้นมาวิ่ง เราก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาก่อน
คือตอนนี้ยี่สิบสามเอก็คือฉันครองโลกฉันโตแล้วฉันมีความคิดเป็นของตัวเอง
เออ หนูยังโดนอีกหลายไม้แหละ เออ ใจเย็น
ใช่หนูโดนอีกหลายไม้เลยพี่เมื่อกี้
และเดี๋ยวกับพี่นิดนึง เขาตั้งเงื่อนไขมาเลยเหรอว่าเธอห้ามตามฉัน
ไม่ค่ะคือแบบเวลาหนูถามหรืออะไรเงี้ยเขาจะถามคำตอบคำ
อ๋อ
ถามแบบไม่ไม่ได้อยากคุยไม่ได้อยากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวนะแสดงว่าสถานะตอนนี้ล่าสุดก็เลิกกันแล้วแต่แค่เอยังไม่ได้ออก
เลิกกันแล้ว
อืมอืม
จากคอนโดหรือบ้านของเขาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะออกเมื่อไหร่เอ่ย
คือหนูว่าหาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราทะเลาะกันมาตลอดเผื่อวันไหนที่เลิกกันจริงๆหนูจะได้ออกมาเมื่อวาน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวขีดเส้นใต้ก่อนอะไรที่เลิกกันจริงๆแล้วที่
เรา เราใช้คำว่าเลิกไม่ได้ดิถ้างั้นอ่ะ
ใช่ไหมคือแบบพี่เข้าใจหนูก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เป็นอยู่คือแบบเราเลิกกันแล้วแต่ว่าเรายังคุยเล่นกันเหมือน
ใช่
ก็คือสิ่งที่
เดิมอะ
เอ เป็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เอ เป็นเฟื่อนกับเขาอยู่
เป็นเพื่อนเออ
มันมีคำใหม่ที่พี่เคยได้ยินมาเราไม่ได้เป็นแฟนกับเพื่อนเราเป็น
อืม
เฟื่อน
เพื่อน
เขาบอกว่าเราคือรูเมท
เห็นภาพแล้ว เห็นภาพแล้ว ว่าเจอกับอะไรอยู่
หนูเลิกกับเขาใช่ไหมคะหนูก็ไปมีอะไรกับคนอื่น
อ่า
หืม
เพราะว่าหนูอะประชด
แล้วยังไงต่อ
ใช่แต่ว่าหนูบอกเขานะ
อืม
เวลาเขาถามเนี่ยหนูก็บอกบอกตรงๆเลยแต่เมื่อวานเนี่ยคือเขาถามหนูกลับห้องไหมหนูก็บอกว่าหนูไม่กลับเพราะว่าหนูจะอยากรู้ว่าถ้าหนูบอกหนูไม่กลับเนี่ยเขาจะไปไหนแล้วเขาจะพาใครเข้าห้องหรือเปล่า
อืม เออ
เท่านั้นเลยค่ะหนูกลับไปถึงห้องปุ๊บเขาไม่อยู่ห้อง
อ่า
ยามบอกหนูว่าเขาออกไปนานแล้วแล้วหนูก็ไปดูรองเท้าดูเสื้อผ้าว่าเขาเอาอะไรไป
อืม
แล้วหนูก็ไปเปิดกล่องที่เขาชอบเก็บถุงยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะถุงยางหายไปกล่องนึง
อืม อ่า
หนูก็แบบเอาแล้วแล้วหนูทักถามเขาว่าหนูก็แบบนอนหรือยังอยู่ไหนเล่นเกมหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังโกหกหนูนะว่าเขาเล่นเกมอยู่
อยู่ที่ห้อง
แล้วเหมือนใช่แล้วเหมือนเขาลืมอะว่าหนูมีแอปเกมนั้นมันดูได้ว่า
อืม เออ
on หรือไม่ on อาร์ โอ วี อ่ะ
เออ
แล้วหนูก็อ๋อโอเคแล้วเขาก็หายไปเลยแล้วเขากลับมาตอนตีสอง
อ่า
เขากลับมาตอนตีสองแปลว่าเราอยู่ในห้องอะดิ
อืม
หนูอยู่ในห้อง
แล้ว แล้วยังไงต่อ พอเขากลับมาเขาเห็นเราเขาตกใจไหม
เขาก็ตกใจเขาเปิดประตูตกใจค่ะเขาไม่พูดอะไรเลยมีแต่หนูเริ่มก่อนว่าสนุกไหมเขาบอกว่าก็ไปเจอกันเฉยๆไม่ได้อะไรกัน
อ่า
แล้วหนูก็บอกแล้วถุงยางอ่ะอืมแล้วสุดท้ายเขาก็คือยอมรับว่าเออไปเอากันมา
ไปมีอะไรกันมา
ใช่แล้วหนูก็แบบโกหกทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เลิกกันแล้ว
เออ อ่า
ทำไมพี่ต้องบอกพี่มีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่กับหนูอะพี่คือหนูต้องพูดหนูต้องบอกเพราะเขาถาม
อืม อืม
ก็หนูบอกเองอะ
แต่กับหนูพอหนูถามเขาใช่เขาพูดแบบนี้เลย
อืม
เออ ก็เออยู่ในบ้านเขาไงคะ
เอะ อืมเอางี้นะขอโทษนะเฟื่อนพี่จะเรียกหนูว่าเฟื่อนแล้ววันนี้เฟื่อนต้องการอะไรนะ
เข้าคำถาม
แล้วพอวันนี้ค่ะวันนี้หนูขนของออกมาอยู่หอใหม่ของหนูแล้ว
เออ
แล้วเขาโทรมาหาหนูบอกคิดถึงแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะยังตัดหนูไม่ขาดเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าพอหนูขนของย้ายออกมาแล้วเขารู้สึกคิดถึงตอนนี้นะคะตอนนี้เลย เขาอยู่ในห้องหนูแล้วหนูออกมาคุยกับพวกพี่หน้าระเบียง
เขาอยู่ในห้องหนูแปลว่าเราเรียกเขามา
หนูไม่ได้เรียกแต่ว่าคือเขาบอกเขามาได้ไหมจากที่หนูแบบไม่ได้ move on แต่แรกอะพี่หนูก็แบบพี่ก็รู้อยู่แล้วอะว่าถ้าพี่พูดแบบนี้หนูก็ต้องยอม
แล้วโทรมาหาพวกกูเพื่อ
หนูก็ยังยอม
มาเล่าให้กูฟังให้พวกกูรับ
<laughs>
คือคืออยากมีคนฟังใช่ไหมวันนี้ต้องการคนฟังถูกไหมจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรถูกไหม
ทราบ คือมึงอะออกมานอกระเบียงแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปบอกฉันคุยกับผู้ชายมึงใช้กูเป็นเครื่องมือ
ไม่ใช่คือหนูอยากรู้ว่าหนู move on แล้วจริงๆนะแต่แบบคือหนูอยากรู้ว่าจริงๆหนูควรที่จะตัดแบบขาดเลยใช่ไหม
ปอปอรู้สึกว่าหนูไม่ไม่ไม่ move on เลยอะ
มึงไม่ได้ move on เลย
ใช่หนูไม่ได้ move on เลยอ่ะหนูอยู่แล้วก็รอวันที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตหนูหรือรอวันเพื่อที่ให้เขาติดต่อหนูกลับมาฟังแล้วเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
เออแล้วมึงก็รู้สึกเขามาอยู่ที่เนี่ยมึงชนะแต่จริงไม่ใช่หรอก
เออ
ในระยะยาวมึงไม่ใช่หรอก
เอาจริงคุณเอพอถามคุณขอขอถามคำหนึ่งรู้สึกยังไงวันนั้นน่ะวันที่เรารอเขาเออวันที่เราโกหกเขาว่าเราไม่ได้อยู่ห้องเขาแล้วเราเจอเขากลับมาตีสองแล้วก็รู้ว่าเขาไปมีอะไรกับคนอื่นน่ะรู้รู้สึกยังไงบ้างวันนั้นน่ะ
หนูจุกค่ะมันแบบมันเจ็บในใจแบบ โกหกทำไมวะ
และ
แค่นั้นเอง
อ่ะแล้วพอถามอีกคำหนึ่งถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งอะ
หนูก็คงรับไม่ได้อ่ะ
ก็คงก็คงมึงใช้คำว่าก็คง
คือเอวันนี้เดี๋ยวเอกลับมาฟังตัวเองใหม่เลยคือคือยี่สิบสามเนี่ยโอเคเอโตโตมากในวันที่เรายี่สิบสามทุกคนเราก็เชื่อว่าเราก็คงคิดว่าเราโตจริงๆแหละ แต่วันนี้มาฟังตัวเองใหม่เลยเราจะเห็นถึงความย้อนแย้งนี่เป็นทุกครั้งที่เอพูดออกมาในหลายๆประเด็นเนี่ยเป็นชื่อบทเพลงเกสโนวาไปหมด
เพลง
เลิกที่ไม่เลิก move on ที่ไม่ move เข้าใจปะไม่รักที่รักมากอยู่ไม่อยากมาหาแต่ say yes ตลอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขีดเส้นชัดๆง่ายๆก่อนก็คือเราเจอผู้คนหนึ่งในแอป move in เข้ามาอยู่ด้วยกันสักพักก็คือเลิกกันพอเลิกกันเสร็จปุ๊บเราก็ move out ออกมาแล้วพอ move out ออกมาปุ๊บผู้ชายก็ดันมาคิดถึงเราแล้ววันนี้ณขณะนี้ผู้ชายก็ตามมาอยู่ในที่ของเราทำยังไงดีคะคำถามแค่นี้ถูกไหม
ใช่แล้วหนูคิดว่าเขายังรักหนูอยู่แต่เขาไม่พูดเลยอ่ะ
มือมือมือมึงลอง
เข้าไปหาเขาในห้อง
ก็วัดไปดิว่าผู้ชายแล้วผู้ชายชวนกลับไปอยู่ป่ะ
ก็ยังไม่ได้พูดอะค่ะ
เขาไม่พูดหรอก เขาชอบที่เธออยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงโน้น
คอมเมนต์นี้เรื่องเอฟังให้ดีนะพิธีกรสามคนกับผู้ฟังเกือบ เจ็ดพัน กำลังจะเป็นหมา เอฟังให้ดี ในช่วงที่พวกพี่เครียดเรื่องสถานการณ์โควิดแล้วเอกำลังจะมอบอีกหนึ่งสถานะให้เราหอนพร้อมกันทางหน้าจอวิทยุนี่คือการหอนหมู่น่ากลัวที่สุด
วันหลังจะเป็นแบบไหนก็ได้ที่หนูยัง move on ไม่ได้ หรอแล้ว
เอางี้เอางี้นะไปคุยกับเขาดูซิว่าเขาจะชวนเอกลับไปไหม
หนูเคยคุยแล้วค่ะเขาบอกว่ายังไงเราก็กลับมาคบกันไม่ได้
อืม
เขาว่าเขายังไม่รู้จักพอ
อ่า
อ่ะยังไม่ชัดอีกเหรอเอทุกดอกเลยนะ
แล้ว
เออ
ฮะ
มันก็ย้อนแย้งกันหนูไงอ้าวแล้วมึงจะไม่รู้จักพอสักวันหนึ่งเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ต้องการอะไรจากกู มึงจะเอาอะไรวันนี้
เมื่อกี้ผมเกือบหลุดแล้วนะ
ผู้ชายเขาชัดเจนว่ามีมึงไว้ทำไม
เอาเอาเอาอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้น
เขาไม่คบ เอาแต่ไม่คบ
ใช่
เออ แล้วเราก็ไปเอาคนอื่นไม่ได้ด้วยแต่เขาเอาได้
เออ
ใช่แต่หนูก็ไปเอามาแล้วนะ
มึงต้องการอะไรจากกู
เอมีเพื่อนไหมเอ่ย
<laughs> มีค่ะ
แล้วเพื่อนที่ไปคุยด้วยว่าไงบ้างเอ่ยเพื่อนในวัยเดียวกันที่โตๆแล้วเนี่ย
เขาก็บอก เขาก็บอกว่าเออแค่นี้ยังไม่ชัดอีกเหรออย่างที่พี่พูดเลย
เออ
ทุกอย่างแต่หนูก็แบบมันอยู่ที่ตัวหนูอะหนูไม่รู้หนูต้องเอาออกยังไงอ่ะ
อืม อืม
คือเหมือน
งั้นเจ็บให้พอ
เออเออเมื่อกี้ปอก็จะไปทางนั้นละ
อ่าอ่า
อ่ะอ่ะวัยเนี้ยวัยเนี้ยกูดึงไม่ออกหรอกกูบอกเลยมึงจะต้องโดนอีกอีกหลายรอบ
เออ ใช่ ไปเลย
จนกระทั่งมันแบบไม่ไหวแล้ว
ก็อย่างที่พี่หอมพูดอะคุณเอคือเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเขาไม่เอาคุณเออะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคุณเอก็ต้องเสียใจอะ
อืม
เป็นได้แค่คู่นอนไม่ได้เป็นผัว
อืม
เออไม่ต้องการไม่ต้องเอาความรักจากคนนี้เพราะถ้าเอาความรักจากคนนี้ถ้าไปรักเขามากๆเขาสามารถเอาคนอื่นอ่ะถ้าเขานอกใจอ่ะเราโอเคปะ
ไม่โอเคค่ะ
อ่ะไม่โอเคคือคนนี้ไม่ใช่แต่ถ้าอยากอยู่ต่อก็ได้ลองดู
อืม
อ่ะพี่ให้เลยนะผู้ชายคนนี้ไม่มีทางชวนเอกลับไปอยู่ด้วยเหมือนเดิม
อืม
กูจะมาเอาที่นี่แหละแต่ว่าอย่าอย่าไปห้องคือไปได้เป็นครั้งคราวแต่ให้ไปอยู่ไม่เอา
แล้วปัญหาตอนนี้คือสถานะก็คือไม่ใช่แฟนกันแล้วด้วยเขาก็จะไปมีอะไรกับคนอื่นก็ได้
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วเหลือวันหนึ่งเขาก็จะกลับมามีอะไรกับเอเขาเอาโลกมาให้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอมันมันคุ้มไหมอะ
เอแล้ววันที่เอบอกว่าเอจะไปหาผู้ชายคนอื่นอ่ะเขาหึงหวงปะ
เขาบอกว่าอ๋อเหรอเอออะไรอย่างเงี้ย
มึงยังไม่ชัดอีกเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วตอนที่หนูเล่าให้ฟังอ่ะคือแบบเขาบอกเขาก็รู้สึกไม่ดีนะที่แบบมารู้ว่าหนูอ่ะไปมีอะไรกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกเขาก็แบบรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ถ้าเขารักเราอ่ะเขาคงไม่ให้เรามีอะไรคนอื่นหรอก
หนูก็เลย
อืมอืมจริง
เอ เขาห่วง
ใช่ไหม
จริง
ใช่สิถามกูได้ว่าใช่ไหมมึงไม่รู้เหรอ
อ๋อ
คือเอเป็นนั่นแหละเอก็คือเป็นโรงยิมเป็นฟิตเนสอะ
อ่ะเอ
วันนี้เขาอยากออกกำลังกายจบ
ฉันจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะฉันไม่อยากเป็นหมาเธออาจจะเปิด
อืม
speakerphone หรือเปล่าก็ไม่รู้หลอกให้กูด่าเขา เพราะมึงไม่กล้าด่าเองคุณพี่คะหนูไม่ทราบเลยนะคะหนูไม่เกี่ยว
งั้นยังงั้นงั้นงั้นมีอะไรอีกไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีมึงไปเจ็บให้สุดวัน
ไม่มีค่ะ
อืม
นี้กูบอกให้เลิกมึงก็ไม่เลิกหรอกเอ
ใช่ใช่
จำคำที่ฉันทำนายไว้นะไม่มีทางชวนเธอไปอยู่บ้านเด็ดขาดมิเชื่อเธอก็ลองถามดูก็ได้นะเอ
เจ็บจี๊ด
อืม
เจ็บบ้างเหอะมึงน่าจะรู้สึกตั้งนานแล้ว กูรู้สึกก่อนมึงอีก
ต้องสนใจเย็นๆสิ
เนี่ยพอเปิดประตูวางสายปุ๊บเปิดประตูกลับเข้าไปเจอเขาจะบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็ทำตัวเล็กๆใส่เขาทำน่ารักใส่เขา
หนูก็หนูว่าหนูก็จะเงียบไม่พูด
อืม
โอ้ยเล่นบทนางเอกเขาง้อไปอีกเปิดประตูห้องให้เขาแล้วเอาเอาไปเถอะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันวันนี้ของมันมาแล้ว
เขาอาจจะไม่เอากับหนูก็ได้พี่
อุ้ยเนื้อ
ไม่เป็นไรแต่ไม่ว่าจะไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดไม่เกิดขึ้นป้องกันได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
อย่าท้องนะเอนะเพราะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นะกูเตือนก่อนนะยี่สิบสามทุกคนทุกคนต้องเข้าใจเออว่า
ไม่เป็นไรเรานะเราเนาะ
มันมันมันจะคิดอะไรไม่ได้มันจะคิดเป็นวงกลมมันจะหมุนเป็นวงกลม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของวัย
อืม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 
แต่ก็คือให้ป้องกันแหละเขามาหาวันนี้แล้วอะเราจะปล่อยเขาไปคือเนื้อมันอยู่หน้าปากหมาแล้วอะมันก็ต้องกินอะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ